นี่อยู่อยู่อยู่
ไหน
อยู่ดูสิคะว่า อันเนี้ยมันเป็นจิ๊กซอว์แล้วมันยังขาดส่วนที่เหลืออยู่ก็คือในนี้
โอ้ อืม
อ่า
อ่ะแล้วอยู่อยู่ดูสิคะว่า อันเนี้ยคือรูปไหน
อันเนี้ยใบไม้ต้องเอาไปต่อกับอันไหนคะยุหาใบไม้ในนี้ให้เจอค่ะ ไหนใบไม้คะเอ๊ะ
เก่งจังเลย
กินไฟทีนึง
เย
เก่งจังเลยอ่ะลูก้ นี่เก่งมากเลย
เก่งมาก นี่รูปมันลางนะพี่ เราแบบดูไม่ใช่ค่อยเห็นนี่
อืม
เรายังงงเลย
เก่งมากเลย
อืมเจ้าเนี่ยดูดูดูไม่สบายไม่กอดไม่ได้นะดูไม่สบายอยู่
อ๋อ ได้ค่ะ
เดี๋ยวยังไม่
กินยายังคะ
กินนะไข่ยังไม่ยังหายแล้ว
อยู่ไปติดให้มันถูกต้องนะคะ ให้มันตรงนะคะ
ให้ตรงกัน
ไป
อ่า
นะคะ
ไปเลยค่ะ
อู้อะไรหาหาไม่ได้หาได้หามาหน่อย
นาลีทำให้หน่อยค่ะ ดูนาลีติด อยู่ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ อยู่จะได้ทำตามได้ไง
เย้ เสร็จแล้ว
อ่ะอันต่อไปนาลีอันไหนดีคะ
อันไหนนะ
ได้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 ชีนิวไอ้เหรออันไหน
ไม่ไม่ยูยูดูก่อน อันเนี้ยเป็นบ้าน หลังไหน
ยากนะ
ที่แบบสูงสูงอ่ะ ที่มันเห็นฟ้าด้วยเห็นท้องฟ้าเยอะๆอันไหน
อันไหนเห็นท้องฟ้าเยอะๆคะมีสีเขียวนิดนึง
อันไหนคะ อันไหนเห็นท้องฟ้าเยอะๆ
รูปไหนคะยูดู
โอ้
อ้า
โอ้เก่งมากดูยากนะ
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะลูก
บ้านน่ะ ดูยากนะ
ทำไมเก่งจังเลยคะเนี่ย
ก็นั่งกับไม่ได้ยังไม่ทำไปอยู
อ๋อโอเคยูไม่ส่บายอยู่ใส่แมสไหมคะ
ตบมืออย่างเดียวนะ
ใส่แมส
เก่งจังเลย
โอเค คนไม่สบายใส่แมส
เอาป้านกแกะเลยค่ะ
ทุกคนมันยากมากจริงๆ นี่คือรูปที่เราให้ยูยูยูเลือก
อืม แล้วดูอันนี้ลางนะ ลางแบบเป็นสีขาวเลยแทบจะไม่รู้เลยคะ
ได้ ได้
แล้วก็ให้แล้วก็ให้เลือกว่าอันไหนต้องไปติดกับอันไหน ซึ่งมันยากมากอ่ะให้ดูนาลีให้ดูเลย
ได้หาเนี่ยไม่ได้
จิ๊กซอว์มันเป็นจิ๊กซอว์
เนี่ย อ่ะ
อุ้ยยังไม่สบายหรอ
ได้ได้แล้วตรงตรงไอ้ที่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยคนไม่สบายต้องใส่แมสหรือเปล่าคะเนี่ย
ถู ได้อะได้แล้วไอ้ที่ตรงนี้อ่ะถู
อันชิว
ได้ละไอ้ที่ตรงนี้
อ๋อได้ค่ะอันชื่อตรงนี้
อ่ะถู
อ้าวไม่สบายเหรอคะ
อ่ะถู
อ้าวอยู่ๆพี่ๆถามว่าง่วงเลยยังคะ
ยังไม่มั่งหล่ะยังไม่สบาย
<laughs> เอาค่ะ อยู่ไปติดเลยค่ะ
อี
ติดให้ตรงนะ
ดึงไปเลยค่ะดึงไปเลย
ไหนติดข้างในมาติดไม่ตรงอ่ะ
มันติดไม่ตรงอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ชุดชุดไม่ใช่ชุดนะ ไม่ใช่ชุด
เอานานี่ติดให้ตรงลุ้นลุ้น
นั่นนู้นนู้น
ลุ้นลุ้นลุ้น
รู้แล้วลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น
รู้แล้ว
เย้นานี่ติดเสร็จแล
เย้
วเก่งมาก
้ใช่รูปนี้ไหมคะ
เดี๋ยวอันนี้เลยอ่ะ
อันไหนคะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้หรอเดี๋ยวนาลี่ดูให้ก่อน
อันนี้อันนี้นี่ นี่
อันนี้คืออันไหนวะ
เรามาไหม นู
เดี๋ยวจะด่ากันไม่เจโรนี่รก
อันไหนอ่ะ ให้อยู่ยินเลือกดูสิ
มันเลือกรูปนี้อะพี่เราก็ไม่ใช่รู้นี่
อันไหนลูกอันที่มีสีเขียวๆแล้วก็มีสีเทาๆนิดนึง
อันนี้พี่มันตะแคงอยู่
อันนี้ อืม
อ้าว
อ่า
ไหนยูดูสิคะว่าตรงนี้มันมีสะพานสีขาวอยู่
ยูเลือกเร็ว มีสะพาน
แล้วอันไหนเป็นสะพานสีขาวคะ
มีก้อนหินสีเทาแล้วก็มีดอกไม้นิดนึง
นี่เบา
อ้า
ว่ามันมีนี่
เก่งจังเลย
โอ้โหยากมากอันนี้
ฟัน
อันนี้เรา
นี่เป่า
ร้อนเลยร้อนเลยเลย
เรายังหากันแล้วอีก
สะพาน
สะพาน
สะพา น
ตามมาขึ้นแน่ ขึ้นนี้
อ้าวไปค่ะ
อันนี้คือสะพานใช่ไหมคะ
ปิ้ววิวคนละคนขึ้นอย่างนี้
ฟิวฟิวฟิว
อืมเดินบนสะพานเลย
เก่งจังเลยอะลูกเอาไปติดค่ะ
ไม่รู้ด้วยติดไม่เป็นอ่ะ
นาลี่ค่ะติดให้ยูหน่อยค่ะบอกนาลี่เร็ว
อืม อยู่ไม่สบาย
อ๋อไม่สบาย
อยู่อยู่ อยู่ติดไม่ได้
ยูติดไม่ได้เพราะยูไม่สบายเหรอคะหนุนนาลี่ติดให้ยูแล้วขอบคุณนะคะนาลี่แล้ว ฮัท เพราะว่าใช้มือฮัทชิวไม่ได้เพราะว่ามันจะมีเชื้อโรคใช่ไหมคะต้องใช้ตรงนี้ หนึ่งสองสามฮัท
เอ้า
ไหนยูทำดิ อ่ะทำให้พี่ดูถ้าถ้าไม่สบายเวลาฮัทชิวต้องทำยังไงคะ
เกาะยูนิคอร์น
น้ำน้ำลาย
ฮัทชิวตรงไหนคะโอ้ยน้ำลายฮัทชิวตรงไหนคะฮัทเอาเร็วฮัท
อาชู
อัจจุ พีสุ
อุ้ย
พี่ชู
อ้าว เอาไหนยูยูจะติดรูปไหนอีกคะ
ติดตาตาปั๊บปั๊บ
ติดตรงไหนดีคะ
ไหนยูยูชี้เลย ติดรูปไหนอีก
ดูดู
อืมนาลี่ให้ยูติดรูปรูป
ดูดู ดูอันนี้
หยอกยู เดี๋ยวนะคะป้าป้าหาคอน นี่
ไม่ดูดูเยอะก็ไอจีเยอะอยู่กับว่าได้หญิงค่ะ
อ่ะ
หนูหาได้ยังไงนี้
อ๋อยูนอนแบบเจ้าหญิงเมื่อกี้เหรอคะ เจ้าหญิงเขาไม่นอนค่ะ เจ้าหญิงเขาขี่ม้ากุ๊บกุ๊บค่ะ
อืม อิ๋วอิ๋วอิ๋วขอว่าตัวนี้ไง
อ๋อ อ๋อ คนนี้เขานอนยังไงคะ
อิ๋วขอว่าตรงนี้ไงอิ๋วขอว่าคนนี้
อ๋อยูหัวเราะคนนี้หัวเราะคนนี้เพราะเขาบินได้แล้วก็เขาตัวเล็กเหรอคะ
ยูอันเนี้ย หรือฟังนารี่ก่อน อันนี้มันจะม
เลือกนะอยู่ต้องเลือกนะ
ี มันจะมี มันจะมีเอ่อใบไม้ สองเส้นค่ะ
ของชิ้น
ใช่ค่ะ เห็นไหมมันจะมีใบไม้ตรงนี้
แล้วก็มีปราสาท
เห็นไหมอายุดูดีๆอ่ะ เอาเห็นไหมยูดูดีๆ มันมีใบไม้สองเส้นเห็นไหม เห็นไหมคะ
ถึง
ใบไม้อยู่ที่เสา เอาอยู่ยูดูในรูปนี้
มา
ดูอันนี้ซิว่าอันไหนที่มีใบไม้อยู่ตรงบ้าน
ที่เหมือนรูปนี้อะค่ะ
เลือกเร็ว
อันไหนคะ
ไม่เขียนอันนี้
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะอยู่เลือกให้เหมือนอันนี้
เอาเราอยู่อยู่ดูซิว่าอันไหน
ว้า
อยู่อยู่ดูยากมากนะ
ย ทำไมอยู่เก่งอย่างนี้อ่ะลูก
เย้เก่งจังเลยอ่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ ยากมากอันนี้
จริง
ยูเก่งจังเลย
นี่ที่บ้านนี้หนูกังวลมากว่ายูจะตอบผิด
ยังว่าก็มีเพื่อนกันแล้วค่ะมัน
เพราะมันเหมือนกันเพลงนี้
มีมีแบบว่าในดงคุณคุณคุณเล
ใช่พี่เราดูยาก อุ้ยส่งคนเดียว
ย ไม่ใช่ป๊าป๊าของป๊าป๊านะของทุกคนเดียว
เอาค่ะอยู่ไปติดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวติดไปได้อะไรติด
บอกนาดีบอกนาดี
ได้
นาดีค่ะ
ได้กุมไฟแบบนี้ให้หน่อย
ค่ะ
ได้กุมไฟแบบนี้ให้ดูหน่อย
ค่ะ
ได้
พูดเพราะๆกับนาดีก่อน
ได้กุมไฟก่อนนี้กับทุกก่อนค่ะ
ได้ค่ะรีบติดให้นะคะ
อ่าไปนาดี